แต่ไงเรียนบ้านต้องไม่เอาบวยนะคือต้องบริษัทมาบวช น้ำแปดแพ็คปัจจัยสองร้อยบาทคุณแม่บำเพ็ญพงสุวรรณพร้อมครอบครัวน้ำสองแพ็คปัจจัยสองร้อยบาท คุณแม่สมคิดสว่างพบครอบครอบครัว น้ำสองแพ็คปัจจัยสองร้อยบาท เราหนาตามกิจกรรมของทางคณะสงฆ์ในโครงการบวชสามเณรภาคฤดูร้อน อันประเสริฐนามีอายุมีวันนะสุขภละอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนาซื้อ รอยาก
จ้า
เออวัน เออมีครัวไว้ปาราทุกข์ได้เลย
ข้าวที่วัดเด้อ กินข้าวที่วัดโคกโพน มาวัดโคกโพนจ้า เราจะขึ้นไปดู บน เขาเรียกอะไรตรงนี้ ที่ วิหารสร้างเอ่อ พญานาคจ้ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู จ้ะ โอ้โห ใหญ่งามอารามตา โอ้ยมาดูเด้อพี่น้องเด้อ โน่น โน่นอาจารย์อยู่ข้างบนแล้วนั่น ลึกสเปียพกตัวพองกับบ้านน่ะนม กินยังไม่เสร็จ สนุกสนุกไปใกล้ๆสิไปใกล้ๆ ไปอีก ไปน้องกว้างไป ไปกับพี่ เออนั่นแหละ
เอาหันหน้ามานี่หน่อย หันมานี่หน่อย
นี่สองพี่น้อง
สองพี่น้อง
เข้าไปดูข้างในค่ะ ข้างในจ้า มาดูข้างในจ้า อือหือ เย็นชื่นช่ำ โอ้ ทำบุญกันเด้อ ทำบุญกัน
เรา นำพอรวนนานกำลัง